โบอาเล็กเกี่ยวก้อยกันออกทริปทะเลพร้อมหน้าสองครอบครัวภาพน่ารักพายเรือคู่ทะเลหวานเจี๊ยบที่สุด คู่รักคู่หวานยืนหนึ่งของวงการบันเทิงยกให้คู่นี้ไปเลย คู่รักพระเอกนางเอกอาเล็กธีรเดชกับโบเมลดา ด้วยไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันอยู่ด้วยกันแล้วโลกสดใสเป็นสีชมพูมากๆ และหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นภาพของทั้งสองคนจับมือกันเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง จากหลายๆทริปที่มีภาพน่ารักออกมาให้เห็นกันบ่อยๆ ล่าสุดโบอาเล็กขอพักผ่อนแบบชิลๆ เกี่ยวก้อยกันไปเที่ยวทะเลกระบี่พร้อมหน้ากันสองครอบครัวอย่างชื่นมื่น แม้จะไม่ได้ลงภาพคู่ของกันและกันออกสื่อมากให้เห็น แต่ก็มีภาพคู่จากคนรอบข้างมาให้ดูอย่างหวานเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาพของการพายเรือคู่ หรือจะเป็นภาพจับมือกันเดินชายหาด เรียกว่าแต่ละภาพนั้นคนโสดยังต้องมองเหม่อไปเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ